สบายดี อยู่กับช่องน้องแพรสาวลาว มื้อนี้น้องแพรสิเดินทางไปเที่ยวไอคอนสยามไปเบิ่งพลุ มื้อวานนี้เห็นเขาเจ้าลงเพจมีพลุพี่น้อง มีพลุ มีน้ำพุจั่งซี้นะ เดี๋ยวน้องแพรสิเดินทางไปไอคอนสยามไปติดตามรับชมกับน้องแพรเลย น้องแพรมาฮอดที่ ที่เขาเจ้าข้ามเรือ อืม เขาเจ้ากำลังลงเรือตอนนี้ เดี๋ยวเราสิข้ามไปฝั่งนู้น เราสิขี่เรือข้ามไปฝั่งนู้นแหละ เราสิมาเบิ่งพลุพี่น้องมื้อนี้นะ เขาว่าสองทุ่มพลุสิขึ้นเราก็มา ตอนนี้ห้าโมงก็กว่าสิฮอดหกโมงละ ตอนนี้เรากันลงเรือแล้ว เราข้ามมาไอคอนสยาม เพราะเขาเจ้าตกป่าพร้อม เรือเนาะเขาเจ้ามันข้าม ข้ามมันห้าบาท คนละห้าบาท เฮามาเบิ่งพลุเด้มื้อนี้นะ เขาบอกว่าสองทุ่มครึ่งนี่แหละ คนหลายหลาย ตอนนี้เราข้ามเรือมาฮอดไอคอนสยามแล้ว นี่ โอ้ สวยอลังการมาก รถติดเนาะ เมื่อกี้เขาเจ้าเปิดน้ำพุอยู่นี่แหละ แต่ว่าน้องแพรเอาลงบ่ได้ มันมีเสียงเพลง ย้านติดลิขสิทธิ์เพลงเขาเจ้าเนาะ คนเป็นแสนๆพี่น้อง ได้เบิ่งแต่อันน้ำพุนี่แหละ มาผิดมื้อพี่น้อง เขาเจ้าว่าบ่มีพลุแล้ว ตั้งใจมาเบิ่งพลุได้นี่ แต่เขาเจ้าว่าบ่มีมื้อนี้
เดี๋ยวมองไปข้างๆด้านหน้านะคะแล้วยิ้มหวานอวด
โต๊ะเออโต๊ะละห้าพันจริงๆบอกแล้ว
I would like to P R to all of you is Hungry Hub. Hungry Hub is an application where there are one thousand seven hundred restaurants in Thailand. If you would like to check out one of the cool restaurants, you can check out Hungry Hub. They have also special packages which include all you can eat package and
ว้าวต้นคริสต์มาส
ไม่มีแบบไม่มีติดพวกอะไรนะไม่เหมือนอันนี้แบบนวัตกรรมเกินไป
คนมาถ่ายรูปบักหลาย คนหลายหลายเขาเจ้าอั่นเมื่อกี้นี่เขาเจ้าเปิดน้ำพุนี่น่ะ ทัวร์จีนเขาเจ้าลงเรือบักหลายลำ สวยงามมากไฟแสงสี ตอนนี้น้องแพรก็อยู่ริมแม่น้ำพี่น้อง เพราะว่าไปถามเขาเจ้าว่าน่าจะบ่มีพลุมื้อนี้ เฮามาผิดมื้อนะเมื่อวานนี้พลุขึ้น แต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิขึ้นบ่เนาะ คนเป็นแสน เขาเจ้าลงเรือแล้วก็อยู่ริมอันนี้บักหลายคน ต้นคริสต์มาส สวยงามมาก
เตี้ยเกียวมี
Also the grill skewer, like beef skewer, chicken skewer, pork skewer here, and เนื้อหอม and bamboo as well. And if you're looking for some Thai dessert, we have here Madam
ตอนนี้เฮากะถ้าลงเรือเฮาสิกลับฝั่งนู้นละ เฮาสิลงเรือกลับฝั่งนู้นแล้วบัดนี้ฝั่งพุ่น ตอนนี้เฮากะท่าเหือออก ตอนนี้น้องแพรกะสิเดินทางกลับแล้วพี่น้อง ห้างก็ปิดแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาสิไปหารถแล้ว เดี๋ยวฝากติดตามช่องน้องแพรสาวลาวได้เด้อ บ๊ายบาย